ความเคลื่อนไหวของรองโจ๊กนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยก็ต้องเงียบหายไปสักสามวัน เพราะว่ามีรายงานว่าตัวท่านทำหนังสือลาราชการ
ครับ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
อืม
นะครับส่วนที่สโมสรตำรวจล่าสุดก็ยังเงียบกริบนะครับก็จะเห็นแค่ทีมงานของรองโจ๊กทำงานแต่ตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ครับ คือสาเหตุที่ไปสโมสรตำรวจเนี่ยเพราะว่าพักหลังๆท่านก็ใช้ตรงออฟฟิศสำนักงานตรงนั้นนะเป็นฐานที่มั่นของท่านแหละในการทำงาน
อืม อ่า ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อน <laughs> ไปดูนะฮะคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวล่าสุดนะฮะแจ้งว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับท่านทำหนังสือลาราชการ สาม วัน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนะครับก็คือจนถึงพรุ่งนี้นะฮะคาดว่าน่าจะทำสมาธิ เพราะว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ท่านก็เรียกว่าเคยไปบวชอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะก็น่าจะพักผ่อนทำสมาธิตามที่เคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกจะเคยไปบวชอินเดียเลยนะ
อินเดียใช่
ใช่ไหมอืม
ช่วงที่เรียกว่าขาลงแต่ก็กลับมาได้เลยนะ
ช่วงมรสุมหนักๆอ่ะ
อ่าแล้วล่าสุดเนี่ยแน่นอนแล้วครับมีทนายมาแล้วนะฮะทนายอนันต์ชัยชัยเดชก็อาจจะเตรียมปรึกษาในการสู้คดีต่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าพร้อมสู้เต็มที่แล้วมีทนายแล้วโดยเฉพาะอาจจะมีการยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาลกรณีที่ตำรวจออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กระบุแค่บ้านเลขที่ไม่ระบุชื่อเจ้าบ้านและก็ยื่นคำร้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อขอให้ไต่สวนทางละเมิดกรณีการขอหมายจับของชุดจับกุมนายตำรวจทั้งแปดนายไม่มียศนำหน้า
อืม
ไม่มีการระบุอาชีพให้กับศาลอย่างชัดเจน ส่วนบรรยากาศที่สโมสรตำรวจตลอดทั้งวันนี้คุณผู้ชมครับก็บรรยากาศเงียบเหงานะฮะมีเพียงแค่สื่อมวลชนที่ไปรอปักหลักก็จะมีแค่ตำรวจ ทั้งในและนอกเครื่องแบบบางส่วนเข้ามาทำงานไม่ได้เยอะเหมือนกับที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็มีทีมงานครับที่คอยดูแลเรื่องการเดินทางให้กับรองโจ๊กก็เห็นเข้ามาเหมือนกันนะฮะลักษณะเข้ามา standby เพื่อรอรับรองแต่จากการเข้าไปถามทีมงานก็บอกว่า นายไม่ได้แจ้งว่าจะเข้ามานะครับเพราะว่าไม่มีภารกิจวันนี้แต่ทีมงานก็ต้องเข้ามา
อืม
standby อยู่ดีขณะเดียวกันครับทีมข่าวก็เลยโทรไปถามทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับซึ่งล่าสุดบิ๊กโจ๊กได้แต่งตั้งให้เป็นทนายความส่วนตัวทนายอนันต์ชัยก็ยืนยันว่าวันนี้บิ๊กโจ๊กจะไม่ได้เข้าไปนะครับยังไม่ได้มีการนัดหมายกันด้วย ซึ่งระหว่างนั้นทนายอนันต์ชัยก็อยู่ระหว่างการว่าความในคดีอื่น
ครับ
ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรชัดเจนนะฮะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย